สวัสดีครับ พบกับผม Travel by Teak ในช่อง YouTube นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ท่าเรือสี่พระยานะครับ ข้างๆก็จะมีท่าเรือดินเนอร์นะฮะ ท่าสี่พระยาริเวอร์ไซด์นะครับ ใครที่จะล่องเรือดินเนอร์ช่วง ตอนเย็นนะฮะก็สามารถมา ลงเรือที่ท่าสี่พระยาได้นะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีท่าไอคอนสยาม แล้วก็ท่าเอเชียทีคนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมานั่งเรือข้ามฟากนะฮะจากท่าสี่พระยาไปที่ท่าคลองสานก็ถ้าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเพื่อนๆคอยติดตามชมกันนะครับ ถ้าเกิดในคลิปบางส่วนที่ผมรีบพูดฟังไม่รู้เรื่อง ถ้าเกิดมีข้อมูลผิดพลาดภาพอัศจรรย์ก็ต้องกราบขออภัยนะทุกคน สำหรับค่าโดยสารก็อยู่ที่ ห้า บาทนะฮะสำหรับเรือข้ามฟาก ท่าสี่พระยาคลองสานนะครับ ตอนนี้เรือก็มาแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราลงเรือกันเลยนะครับ ก็มีประตูด้วยนะทุกคน ออกแล้วนะครับ อันนี้เป็นโรงแรมเชอราตันนะทุกคน แป๊บเดียวแล้วก็มาถึง ท่าคลองสานแล้วนะครับ ก็ถึงท่าคลองสานเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ขอสิ้นสุดการบรรยายแค่นี้ คลิปต่อไปไปทำอะไรไปเที่ยวที่ไหน อย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak นะครับ เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยสวัสดีครับ